เก็บเห็ดกับเขาบ้าง กลัวตกเทรน เก็บเห็ดว่างั้น เห็ดที่หั่นเสร็จเรียบร้อย กระเทียมกับพริก ตำ อันนี้ว่าจะใส่อันนี้ลงไปด้วย จะผัดเห็ดแล้วนะ ใส่น้ำมันลงไปจ้ะ พริกลงไปจ้ะ ผัดให้หอมเนาะ พอพริกหอมใส่เห็ดลงไปเลย ผัดง่ายๆเลยค่ะ ผัดน้ำมันหอยอะไรประมาณนี้เนาะ ปรุงรสก็ยิ่งง่าย ผงปรุงรสจ้ะ น้ำมันหอยจ้ะ ซีอิ๊วหวานนิดหน่อยพอ รอเห็ดสุกก็เรียบร้อยจ้ะ เกือบลืม <laughs> ใส่ผักที่มีลงไปจ้ะ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ ชอบก็ใส่ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ปรุงรสตามใจชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ง่ายๆเลย เกือบลืมน้ำล้างครกของเรา โอ้โห น่ากินมากเลย เห็ดผัดน้ำมันหอย เมนูง่ายๆ ง่ายกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วค่ะ วัน พูดไปนั่น เรียบร้อย ทานเข้ากัน ง่ายๆ รสชาติก็ไม่ต้องบอก อร่อยอยู่แล้ว บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม